ได้ไง FC เขาก็บอกว่าเขาพูดกันตรงๆเลยว่า ขอออกเลย นะขอย้าย เขาก็บอกว่าโอเคเลย <laughs> นะจะทำให้ใครถูกใจทุกคนคงเป็นไปไม่ได้มันแน่นอนอยู่แล้ว อย่างนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว ก็คุณทำคอนเทนต์แบบนี้ ไปตำหนิคนนั้นคนนี้ มันก็ต้องดูก่อนว่า การที่เราไปตำหนิคนอื่นน่ะ เขาผิดไหม แล้วมันเรื่องของเขาเรื่องของคนอื่นไหมเรื่องของส่วนรวมไหมไม่ใช่ เรื่องของส่วนตัวของเขาเนี่ย เราไม่ต้องไปตำหนิเขาหรอก เขาจะทำยังไงก็ได้แก่ตัวเขาอยู่แล้วถูกไหม เขาจะทำแบบไม่ดีก็ได้แต่ ได้ไม่ดีกับตัวเขาเองนั่นแหละ กดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับก็ได้แก่ตัวเขาเองถูกไหม ไปด่าแทนคนอื่นเขาได้ยังไงถามหน่อยนะครับ คุณมีสิทธิ์อะไรคุณไปด่าแทนคนอื่นนะ ใช่ไหมนะ นั่นแหละ FC เขาถึงไม่พอใจ FC เขาถึงเกลียด แล้วเขาก็บอกว่าเขาขอออก ขอย้ายเลย เขาบอกว่าก็ย้ายได้เลยเขาว่างั้นไม่ผูกพัน นะ <laughs> ไม่ผูกพันเขาว่างั้นได้เลยตามสบายเขาว่างั้นมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมล่ะไอ้ที่เขาก็ดูเขาก็สงสัยบางคนเขาก็สงสัยอยู่นั่นแหละสงสัยมาหลายปีว่า ยายคนนี้เขาทำงานอะไรวะเขาทำอะไรของเขาคอนเทนต์อะไรของเขา เอาก็ด่าเขาไง แซะไปตำหนิคนนั้นตำหนิคนนั้นถามว่าเป็นเรื่องของมันไหมไม่ใช่เลย เป็นเรื่องของเขา ตำหนิมันต้องตำหนิได้ทุกคนดิถูกไหมล่ะตำหนิไปทั่ว โดยไม่มีสาเหตุแล้วก็ไปด่าเขา ด่าเด็กเนี่ยอันนี้มันน่าเกลียดมากคือด่าเด็กโดยที่เด็กเนี่ยเขาไม่ได้มี อะไรเลยที่จะมาตอบโต้เพราะอะไรเขาไม่ได้เล่นโซเชียลทางด้านนี้อยู่แล้วโซเชียลทางด้านอื่น แล้ว ก็ถูกตำหนิถูกด่าทอถูก สาปแช่งอย่างเงี้ย มันใช่ที่ไหนนะ FC เขาก็น่าจะเบื่อแหละ FC ของเขานะเขาน่าจะ พอแล้วไม่ไหวแล้ว พอกันทีเขาเคยคิดคงจะคิดอย่างนั้น สุดท้ายเขาบอกว่าเขาขอไป เขาก็บอกว่าไม่ต้องมาบอกอีกฉัน <laughs> ไม่ต้องมาบอกฉันหรอกที่จะไปน่ะไปได้เลยเขาว่างั้นไม่ต้องมาบอกให้มันเจ็บใจเปล่าๆ <laughs> อ้าวเขาก็ต้องแหมไปมาลาไหว้ถูกไหมล่ะ มันก็ต้องไหว้แหละนะต้องบอกกล่าวกันว่าจะไปแล้วนะ นะเขาอาจจะเบื่อนะครับในเรื่องราวของเขาเนะ่ยเบื่อเพราะอะไรนะ ก็คุณ สาเหตุคือเหตุผลไม่มี เหตุผลไม่มี ไปด่าใครไปว่าคนโน้นคนนี้เนี่ยเหตุผลไม่มีเขาก็เลยต้องออกนะนี่แหละคือประเด็นนะ FC เอาง่ายๆอยู่กับใครก็ไม่ได้อะฟาดกันไปหมดแม้แต่ข้างเดียวก็ยังไม่เหลือซากลองคิดดูสิ อย่าว่าแต่ FC เลย นะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีคุณสิริกุลคุณเมียวดีนะครับ โอ้แสงเข้าตา FC แสงเข้าแสงเข้า ลี้ก่อนนะ หลบแสงหลบแสง นะ FC นะ คือพูดกับ FC ใช่ไหมล่ะ อย่าว่าแต่ FC เขาจะเบื่อเลย ถูกไหม แม้แต่คนฝั่งเดียวกันแท้ๆ เขายังต้องด่าเขาก็ยังด่ากันเลยนะภาษาอะไรอย่าว่าแต่ FC ใช่ไหม FC ถ้าเม้นไม่ดีหรือไม่ถูกใจนะมันก็ด่ามันก็บล็อก <laughs> มันด่าทั้งบาทั้งบล็อกนะครับ นะ มันทำอะไรไม่ได้หรอก FC เอสดูแล้วเนี่ย มันเพราะฉะนั้น เขาจะไปมันก็ต้องเขาก็ไปแต่เขาเป็นคนดีนะถ้าเขาไปเนี่ยเขายังบอกเลยเขาบอกเดี๋ยวฉันจะออกไปแล้วฉันจะไปแล้วจะไม่มาแล้วนะเขาบอกโอ้ตามสบาย <laughs> นะไปก็ไม่ต้องบอกกันแล้วก็ได้นะเขาว่า โอ้ยเขาก็พูดไปอย่างนั้นเขาบอกรวยมากมันไม่ได้รวยมาก <laughs> แค่พอมีพอกินเราไม่ได้มาแบบเขาแค่นั้นเอง แกก็พูดเกินอ่ะเกินความเป็นจริงไป ไม่ได้รวยแต่เราก็ไม่ได้มาขอใครเอาพูดง่ายๆนะ ตั้งแต่เริ่มแรกที่มา ยันกระทั่งบัดนี้ เอาพูดง่ายๆยันกระทั่งบัดนี้ ถึงเราจะไม่มีเราก็ไม่ขอใคร ถูกไหม ไม่ให้ใครมาตราหน้าเราได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราถึงอยู่ได้ด้วย พูดได้เต็มปากเต็มคำไง อยู่มีเท่าอยู่ได้ ถูกไหมล่ะ อยู่ได้เท่าที่มีอยู่แค่นั้นเอง ก็เขาก็พูดเขาอยากจะพูดก็พูดไปแต่ถามว่าแอดโกรธไหมแอดไม่โกรธหรอกก็แล้วแต่เขา เขาจะพูดดีไม่ดีก็ได้แก่ตัวเขานะแอดว่านะ ถูกไหมล่ะ แอดไม่ได้เป็นคนเสนอนะครับเขาอยากจะพูดเขาก็พูดไปแล้วแต่เขา เหรอ ก็แล้วแต่เขานะ FC นะแอดว่าไม่ได้ถือสาเขาหรอกเขาก็มาพูด นะครับเขาก็มาพูดกับแอดเหมือนกัน แอดก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าพูดแล้วทำให้สบายใจก็พูดไปเถอะ แล้วเขาคิดอย่างนั้นแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก สำหรับแอดก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นนะแต่เราก็ต้องขอแก้ข่าวว่าเราไม่ใช่รวยมากไม่ใช่รวยที่สุด นะ เราแค่พอมาเนี่ยเราไม่ได้มาขอใครทำทุนหรือทำอะไรทั้งนั้นนะครับเราเอาเงินตัวเองเนี่ย มาทิ้งไว้ที่นี่เลยนะครับ นะเอามาทิ้งที่นี่ มีแต่คนอื่นที่เขามาเนี่ย เขามาแต่ตัวใช่ไหมเวลาเขาออกไปเขาจะได้นู่นนี่ได้นี่ได้ทุกคนไปแต่แอดไม่ใช่อย่างนั้น แอดมีแต่เสีย แอดพูดได้เลยแอดมีแต่เสียนะแอดไม่ได้ได้กับใครนะ มีแต่เสีย ไม่เคยได้ อยู่ไปก็อยู่ไปแบบ วันๆแค่นั้นแหละอยู่ไปเรื่อยๆแล้วอยู่เรามีจุดมุ่งหมายไง ใช่ เขามีเยอะแล้วแต่แอดไม่มีนะแอดไม่มี ก็หวัง คือหวังให้ FC นี่แหละช่วยนะครับช่วยดูคลิปดูไลฟ์ดูอะไรให้ดูโฆษณาให้แค่นั้นเองนี่คือ ความคาดหวังความคาดหมายของแอดแค่นั้นนะ ความคาดหมายของแอดที่ว่าจะขอ FC คือขอสิ่งที่แอดขอก็คือแค่นี้ แอดไม่ได้ไปขอ ที่มันเกินเลยหรือมันมากมายไปกว่านี้นะครับ FC แล้วก็ขอแค่นี้ ถ้ายิ่งมีสติกเกอร์ได้ก็โอเค <laughs> ก็แค่นั้นแอดไม่ได้เคยคิดว่าอยากจะได้ที่ได้ทางได้รถได้บ้านได้อะไรเนี่ยไม่ได้เคยคิดหรอก ไม่ได้คิด แล้วแอดก็คงไม่กล้าไปขอในสิ่งที่มันเยอะเกินไป ในสิ่งที่ว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ย FC ให้ได้อยู่แล้วก็คือมาดูคลิปให้มาดู ไลฟ์ให้มาดูโฆษณาให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระคุณนะขอบพระคุณ ไว้ณที่นี้เลยนะครับ แค่นั้น เราถือว่าเรา อยู่ตรงนี้นะครับเราก็มีจุดมุ่งหมาย ก็คือไปให้กำลังใจลุงป้าแค่นั้นเอง จะเป็นยังไง ภายภาคหน้าก็ว่ากันไปแต่แอดก็ยังยืนหยัดอยู่เหมือนเดิม อยู่บางคนเขาคงหนีไปแล้วถ้าเป็นคนอื่นนะแอดพูดได้เลยนะถ้าเป็นคนอื่นเขาหนีไปแล้ว เพราะอะไรมันไม่ได้มีรายได้เขาก็ต้องหนีสิถูกไหมหลายๆคนที่เขาอยู่ไม่ได้เขาเพราะว่ารายได้มันไม่มีแต่แอดยังอยู่ได้เลย ไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็อาศัยทุนตัวเองอ่ะใช้ไป นะ ก็แค่นั้นเอง ใช่ครับผม แอดก็พูดตรงไปตรงมาคือ มีอะไรเราพูดตรงๆชอบก็ชอบเลยไม่ชอบบอกไม่ชอบใช่ก็บอกใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ก็แค่นั้นนะ ไม่มีอะไรนะครับ นี่แหละ FC นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแอดพูดไปแล้วเนี่ยรับปากกับ FC ไปแล้วเนี่ยนะพูดให้ FC ฟังแล้วเนี่ยแอดก็จะทำตามอย่างคำพูดไว้ ทำตามอย่างคำพูดไว้ พูดยังไงแล้วยังบอกว่าเดี๋ยว รอในถึงวาระที่เราต้องไปเราก็ต้องไป มันก็พูดไว้แบบนั้น นั่นแหละนะครับ FC นะครับ ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ FC อย่าไปคิดอะไรมาก ก็ปล่อยแกไปนะครับ อย่าไปคิดอะไร ให้มากไปนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเรื่องนี้นะครับแอดยังไม่ซีเรียสเลยนะครับ แอดไม่ได้ถือสาอะไรหรอกนะครับ FC แอด ก็คุยกันแล้วนะครับคุยกันแล้วก็ไม่เป็นไรแอดไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะครับ ปวดหัวเหรอ <laughs> ปลาสมอน อย่าไปคิดอะไรมากนะครับอย่าไปคิดอะไรมาก นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ใครจะไปอ๋อก็ไอ้นี่ไง FC แม่นอกไส้ไง นะFC เขาบอกว่าเขาขอลา bye bye เขาขอลา bye bye เขาบอกว่าก็ไปสิเขาบอกว่างั้น เพราะว่าเขาคงจะเบื่อในคอนเทนต์แบบนั้นละมั้ง เบื่อคอนเทนต์ที่ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ตำหนิติติงคนนั้นคนนี้มากๆไปเนี่ยเขาอาจจะเบื่อ เพราะว่ามัน จำเจไงมันซ้ำซาก เขาไม่ได้มีอย่างอื่นนะ นอกจากในครอบครัวนี้แหละ สามหลังครอบครัวสามหลังกับจำปาดงแค่นั้นเองที่เขาพูดอะ แค่นั้นเลย ที่เขาพูดเขาถึงเบื่อนะ FC เขาเลยบอกว่า อย่างนั้นเขาขอออกไปดีกว่า เขาก็พูดอย่างเงี้ยเขาคงจะไม่พอใจแล้วมั้ง เขาก็เลยบอกว่าก็ตามสบายมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม มันก็แน่นอนแหละ FC เขาเป็น FC ที่อิสระอยู่แล้วถูกไหมล่ะ อิสระอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาหรอกนะแอดไม่ได้เคยถือสาในคำพูดนะแอดว่านะ เพราะแอดก็อยู่มานานแอดก็รู้แกเป็นคนแบบนั้นเราก็รู้อยู่แล้ว โดนถล่มจากฝั่งเดียวกันเหรอ <laughs> ก็นั่นน่ะสิ นะ ก็นั่นน่ะสิ ก็โดนถล่มกันไป ไม่ว่ากันนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ FC เนาะเราอยู่ในจุดตรงนี้แล้วนะครับเราก็อยู่กันมาหลายปีนะ 4-5 ปีได้แล้วมั้ง 3-4 ปีได้แล้ว4 ปีกว่าแล้วคิดว่าอย่างนั้นนะครับ คิดว่าแบบนั้น ก็อย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับ กับแอดนี่แหละนะครับเขาพูดหยอกล้อกับแอดนี่แหละตอนที่สื่อใหญ่เขาสัมภาษณ์ตอนนั้นนะ ขอบคุณมากครับคุณสุรพรคุณสุพรนะครับ คือตอนนี้นะ แอดไม่ได้ซีเรียสนะว่าใครจะเป็นอะไรยังไงนะครับเราก็ยังยึดมั่นอยู่เหมือนเดิมนะครับบอกตรงว่าเราก็ยึดมั่นอยู่เหมือนเดิม ก็ยัง ใช้คำพูดเดิมอยู่นะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลง ใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่ แล้วแต่แค่นั้นเอง ใช่ครับผม นั่นแหละนะครับ ไปดูทัวร์ลงจำปาดงเหรอ รถมาหลายคันใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะครับ รถมาก็นั่นแหละนะครับ ก็ธรรมดาเนาะ เรื่องราวต่างๆ เราไม่ซีเรียสนะครับ จริงๆ จริงๆ เนี่ย แอดเนี่ย พูดง่ายว่าแอดโดนอบรมเกี่ยวกับด้านการอะไรนะ ทรัพยากรมนุษย์มาแล้วนะ FC นะ ตอนที่ทำงานเนี่ย แอดจะโดนอบรมหลายเรื่องหลายราวมากมายเลยนะครับ เรื่องการอบรมหลายๆ อย่าง การอบรมปกครองมนุษย์นะครับ ปกครองคน เพราะเราอยู่ในตำแหน่งที่ปกครองคนไง อยู่ในตำแหน่งที่ต้องใช้คน เราก็ถึงรู้ว่าคนเราเนี่ยมันมีวุฒิภาวะไม่เท่ากัน มีวุฒิภาวะไม่เท่ากัน แล้วก็หลายๆ อย่าง บอกได้เลยว่ามัน